สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เปิดตำนานราชาเพลย์บอยแห่งอินโดนีเซียที่แต่งงาน แปดสิบเจ็ด ครั้งกับผู้หญิง สี่สิบหก คน ชาวนาวัย หกสิบเอ็ด ปีจากประเทศอินโดนีเซีย ได้รับการขนานนามนะครับว่าเป็นราชาเพลย์บอยแห่งประเทศอินโดนีเซีย หลังจากที่ได้รับการเปิดเผยว่าเขาวางแผนที่จะแต่งงานเป็นครั้งที่ แปดสิบแปด คาน ชาวนาจากจังหวัดชวาตะวันตก มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ เขาอ้างว่าเคยแต่งงานมาแล้วทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ครั้งตลอดชีวิตที่ผ่านมา และตอนนี้นะครับ เขากำลังเตรียมพร้อมที่จะแต่งงานเป็นครั้งที่ แปดสิบแปด กับหนึ่งในอดีตภรรยาของเขาคนหนึ่ง โดยเรื่องราวของนายคานคนนี้นะครับ ได้รับการเปิดเผยผ่านยูทูบเบอร์รายหนึ่งจากช่อง Rizkuna Channel และวิดีโอของเขาก็กลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็ว ดึงดูดให้นักข่าวหลายสำนักเข้ามาติดตามชีวิตของเขากันอย่างมากมาย ภายในหมู่บ้านของเขา แม้ว่าในตอนแรกนั้นนะครับ เขาปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ แต่การที่นักข่าวจำนวนมากเข้ามาหาเขาอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดนะครับ เขาก็ตัดสินใจเปิดเผยชีวิตของเขาให้สาธารณชนได้รับรู้ นายคานกล่าวว่า เขาเริ่มแต่งงานครั้งแรกเมื่ออายุ สิบสี่ ปี กับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเขา สอง ปี การแต่งงานครั้งแรกกินเวลาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นนะครับ และเขาก็เริ่มหาภรรยาใหม่อีกครั้ง อีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง และเมื่อถูกถามว่าทำไมเขายังคงแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ทุกคนที่เขาชอบ นายคานบอกว่าเขาให้ความเคารพฝ่ายหญิง และไม่ต้องการให้พวกเธอรู้สึกไม่มั่นคง ดังนั้นแม้ว่าความสัมพันธ์จะกินเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนหรือหนึ่งสัปดาห์ เขาก็มักจะแต่งงานกับพวกเธอก่อนเสมอ เหตุผลของผม คือผมไม่อยากเล่นกับความรู้สึกของผู้หญิง ไม่อยากพรากลูกสาวของคนอื่น นายคานกล่าว แทนที่จะทำผิดศีลธรรม ผมขอแต่งงานดีกว่า และถึงแม้ว่านายคานจะแต่งงานทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ครั้ง แต่ก็มีเพียงแค่ สี่สิบ ครั้งเท่านั้นนะครับ ที่มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในขณะที่ครั้งอื่นๆ เป็นเพียงแค่การจัดงานตามประเพณี นอกจากนั้นนะครับ นายคานยังไม่ได้หย่าร้างทุกครั้งที่เขาเริ่มแต่งงานใหม่ เนื่องจากบางคนไม่ต้องการหย่า แต่เขาก็ยังแต่งงานใหม่อยู่ดี ดังนั้นนะครับ ในบางช่วงชีวิตของเขาจึงทำให้เขามีภรรยาตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลาเดียวกัน การแต่งงานที่ยาวนานที่สุดของนายคานกินเวลามากถึง สิบสี่ ปี แต่การแต่งงานครั้งอื่นๆของเขาสั้นกว่านั้นมาก ไม่ว่าจะเป็นเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เดือน หรือแม้แต่สัปดาห์เดียวก็ตาม โดยสรุปแล้วนะครับนายคานแต่งงานมาทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด ครั้ง กับผู้หญิงทั้งสิ้น สี่สิบหก คน เพราะบางคนแต่งงานกับเขามากกว่าหนึ่งครั้ง และบางคนก็แต่งงานกับเขามากถึง สี่ ครั้ง ส่วนการแต่งงานครั้งที่ แปดสิบแปด ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นนะครับ เจ้าสาวก็คืออดีตภรรยาของเขาจากการแต่งงานครั้งที่ แปดสิบหก นั่นเองล่ะครับ แม้ว่าเราจะแยกจากกันมานาน แต่ความรักระหว่างเรายังคงแข็งแกร่ง นายคานกล่าว ถึงแม้ว่าการแต่งงานครั้งก่อนของทั้งคู่จะกินเวลาเพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้น สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ